ของเราได้4 อำเภออีกประมาณ170,000 กว่าไร่กันตอนสุดท้ายก็ถึงกับต้องมายิงกันฆ่ากัน ไม่ใช่นึกอยากจะทำอะไรตามใจชอบนึกบ้านเรา หมู่บ้านของเรา สิทธิเสรีภาพในการอาศัยสิทธิเสรีภาพในการเดินทางสิทธิเสรีภาพ
จะต้องเดินทางในช่วงนี้ก็เลย ครับ บ้านแสงนะครับ อาจารย์ ครับขอเสียงขอบพระคุณนะครับท่านนายกสุดในขณะนี้ เราก็จะได้
เห็นปั๊บเราเห็นผืนไร่ผืนนาท่านได้ทำมาหากินต่อไปนะครับเราเพราะว่า ในวันนี้
ต่อไปจะกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะนะครับได้มอบสิ่งของช่วยเหลือประชาชนผู้เดือดร้อน จากนี้ขอ
พิจิตรนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องๆหนูๆครับหายไปแล้ว
ครับ
สำนักงาน
ถวายพระบาทนะครับ ขอบพระคุณครับครับ เป็นพระคุณ
ขณะนี้ท่านประธานได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โครงการ บำบัดทุกข์บำรุงสุข ซึ่งในแต่ละต้นเรื่อง
พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับของแล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ต้องรีบกลับบ้าน นะครับเผื่อมีธุระอย่างอื่นที่จำเป็น
หรือเจ้าหน้าที่ ไปให้ถามนะครับว่านะครับซึ่งให้บริการพร้อมทั้ง ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ ขอให้ เจ้าหน้าที่ดังนั้นคณะกรรมการวัดก็ดีนะครับไปอยู่ทาง